สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คิดถึงนะคะมาถ่ายคลิปสั้นๆรอบๆเนาะอัปเดต greenhouse เล็กๆของเราให้ดูนะคะ หลายๆอย่างเนาะมาอัปเดต อันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆที่เรา ฝึกหัดนะคะ ฝึกหัดที่จะ ปลูกพืชผักไว้กินในครัวเรือนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมาอัปเดตสั้นๆให้ดูนะคะ เราจะให้ดูต้นผักชีเรานะคะ ผักชีเราไม่ได้เข้ามาดู อาทิตย์หนึ่งเนาะ โดนทาก กับหอยกินเรียบเลยนะคะ หนาวหนาวไม่ได้เข้าสวนนะคะดู ทาก กินเรียบเลย ทากกับหอยนะคะมากินเรียบเลยนะคะ น่าสงสารผักชีเรา ด้วยว่าอากาศหนาวเราไม่ได้เข้ามาในกรีนเฮาส์นะคะดู ไม่เหลือเลย มาถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ เก็บความประทับใจไว้เหลือแต่ก้างมันนะคะ สาว่าจะให้รอดหน้าหนาว ไหนทากมากินก่อนคนซะละ มาอัปเดตสั้นๆนะคะถ่ายไว้ดู ว่าถ้าเราขี้เกียจเข้ามาดูแลเขาเราก็จะเจอแบบนี้นะคะ มาอัปเดตผักในกรีนเฮาส์ให้ชมนะคะอันนี้ผักกาดหินที่เราเคยอัปเดตให้ดูแล้วเนาะ ไม่ได้เข้ามาอันนี้ก็นานเหมือนกัน ที่ให้ดูคือเขาขาดอาหารนะคะ เพราะขาดอาหารดูใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ ขาดปุ๋ยนะคะต้องใส่ปุ๋ยแล้ว เพราะว่าใส่แต่คอมฟอร์ตแล้วเจออากาศเย็นไม่มีการสังเคราะห์แสงเนาะเพราะว่าอากาศจะไม่ค่อยมี เขาก็เลย ขาดทั้งแสงขาดทั้งอาหารในรากนะคะ ต้องมาเติมให้เขา ปกติผักกาดหินเนี่ยแค่ใส่กระถาง นี้ก็จะเขียวตลอดนะ จะไม่มีใบออกด่างๆแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือแสงแดดเลยอันดับหนึ่งไม่มี ถ้าแสงแดดไม่มีเราก็ต้องไปหาปุ๋ยที่มาเติมที่รากนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับปลูกหน้าหนาวเนาะ เดี๋ยววันนี้ จะมาใส่ อาหารให้เขานิดนึงนะคะ แค่พยุงเขาไว้ ให้เจอให้ถึงหน้าร้อน หรือถ้าใครไม่พยุงก็เก็บกินให้หมดแล้วก็หว่านใหม่ไปเลยนะคะ กินต้นเล็ก แต่เราก็จะพยุงต้นเขาไว้ด้วยเนาะ อันนี้คือผักกาดหินในสวนเรานะคะ เราพามาดูคะน้าด้วยนะคะ มาอัพคะน้าให้ดู คะน้าก็จะใบเหลืองๆนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงแดด แต่ไม่ถึงขั้นกับว่าต้องขาด สารอาหารมากนะคะนี่ขาดแต่แสงแดด ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ แดดจ้าๆ ใบจะเขียวเข้มเลยนะคะแต่นี้อยู่ในกรีนเฮาส์และไม่มีแดดด้วย เขาก็จะออกเหลืองๆนะ สังเกตดีๆ อันนี้มาอัพให้ดูนะคะ อันนี้ ที่เราแยกออกมานิดนึง ถ้ามีแดดนี่จะสวยมากเลยนะ ไอ้ต้นเล็กเนี่ยยังไม่มีแดดนะคะ เขาเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะ เขาเริ่มตั้งต้นได้ละ แข็งแรงละ เริ่มเหมือนตั้งต้นได้แล้วแข็งแรงละ ใส่กระถางใหญ่ อย่างเงี้ย ที่เขายืดยืดออกมานี่ไม่ใช่อะไรนะ เขาวิ่งตามแดด วิ่งตาม เขาต้องกินแดดเป็นอาหารเนาะ ในรากเราก็ไม่ได้ใส่อะไรให้เขานะคะ มีแค่คอมฟอร์ต ไม่กล้าใส่ปุ๋ยลงไปเยอะเนาะ กลัวดินเค็มแล้วเขาจะเปื่อย หรือไม่เขาก็จะมีเชื้อราตัวหนึ่งเชื้อราหน้าหนาวนะคะ เขาจะเน่าไป เพราะว่าเชื้อราจะมากับปุ๋ยกับคอมฟอร์ตกับอะไรต่างๆ เราก็ไม่กล้าใส่เยอะเนาะ อันนี้เพิ่งเพาะ หน้าหนาวปีแรกนะคะ แต่สวยอยู่ แต่ว่าขาดแดดมองรู้เลยว่าขาดแดด อย่างอื่นไม่ขาดนะคะ อันนี้มาอัปเดตให้ดูกันสั้นๆเนาะ สำหรับคะน้า ถ้าใครชอบกินขนาดนี้ก็เด็ดไปกินได้เลยเนาะ ใครมีเมล็ดเยอะๆ ใครมีเมล็ดเยอะๆ เพาะไว้กินต้นอ่อน อันนี้ก็เป็นคะน้าเรานะคะ อันนี้เราพามาดู อันนี้คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมเนี่ยก็คือรากงอกเยอะเลยนะ แข็งเป๊กเลย ไปดูรากเขานี่ จะเห็นนะคะ บางต้นรากออกยาวมากแล้วเนาะ อันนี้คือหอม หอมนะคะ นี่รากออกยาวมากแล้วนะคะ พอสปริงมานี่ก็ ลงแปลงได้เลย ลงกระถางใหญ่ได้ อันนี้กระเทียมเรานะคะ กระเทียมเราก็รากออกแล้วเนาะ นี่ดู เดี๋ยวพอหน้าสปริงมาก็ลงแปลงได้เลยนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเรายัง ไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนนะ เพราะเยอะ ฝั่งนี้ด้วย นี่แต่กระเทียมนะคะ กระเทียม เราทำไว้เยอะมากเลย โอ้ย โดนกระชอกที่แคบ ดูนี่ราก รากสวยมากนะคะ มีกระเทียมเราเยอะแยะเลยนะคะตรงนู้น กระเทียมเราเยอะมาก ต้นเนี้ย อันนี้จะออกละ อีกหน่อยก็จะทอดยอดออกมานะคะ กระหล่ำรูปหัวใจมีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ เนี่ยเขาจะเป็น อันนี้รา จะมากับราก เนี่ยจะเป็นราตัวนี้อันตรายนะ เพราะว่าเขาจะกัดต้น อันนี้ไม่มี เขาจะกัดต้นนะคะถ้าเป็นรา ดูรากเริ่มออกแล้วพอสปริงมา เอาลงได้เลยนะคะ นี่แต่อันนี้ไว้ข้างนอกก็ได้ อันนี้ปลูกได้เลยเหมือนกัน แต่เราไม่มีที่นะเราเก็บไว้ก่อน พอหน้าสปริงมาค่อยหาที่ วนๆไป สวนเล็กนิดเดียวนะคะ ค่อยๆทำ อันนี้กระหล่ำรูปหัวใจ กล้วยเรานะคะ กล้วยเรา-24 องศาอยู่ได้นะคะ อันนี้เอามาไว้ในกรีนเฮาส์เพราะว่าไม่ได้คุม ไม่ให้ยอดเขาโดน น้ำแข็งนะคะ ถ้ายอดเขาโดนน้ำแข็งเขาก็จะเน่าข้างใน ก็จะตายนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเง่าเขาดีเขาจะ ต้นตัวใหญ่ตัวแม่เขาตายเง่าเขาก็จะแทงยอดหน่อใหม่ออกมานะคะเพราะฉะนั้นต้นกล้วยเทคนิคก็คือ หรือเคล็ดลับก็คือ รักษาเง่าไว้ดีๆนะคะ อันนี้จะทอดมาหลายต้นอยู่ แต่ไม่ทอดออกมาสักทีเพราะว่าดินเก่าขาดปุ๋ย ดินเก่าขาดปุ๋ยนะคะ หน่อใหม่ก็เลยไม่ทอดออกมา ปีที่แล้วไม่ทอดสักหน่อเลยนะปกติเนี่ยจะทอดละแต่ปีหน้าไม่แน่อาจจะเต็มกระถางนะสปริงนี้มา เรามาลุ้นกันนะคะ สำหรับต้นกล้วย เรามาอัปเดตสั้นๆให้ดูเนาะ เง่าค่ะ ต้นทูนเราก็เหมือนกันนะคะหน้าหนาวเขาก็จะเฉาแล้วจะเปื่อยอันนี้เจอรานะคะเนี่ย ดูชัดๆจะเห็นว่ารา เขาจะกินเนาะตามกิ่งตามอะไรเขา ทุกกอเลยนะคะแต่ว่าเง่าเขาจะอยู่เนาะ เนี่ยเง่าเขาแล้วใบเล็กๆเนี่ยออกเยอะแยะเลย อันนี้ใบเล็กๆเดี๋ยวหน้าสปริงมาเนี่ยหลายต้นแล้วต้องแยกเลยนะคะ อันนี้ก็พอได้กินเนาะ ต้นทูนเรา ปีที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะแล้วเขาจะไม่มีสารอาหารเพราะดินเป็นดินธรรมดาแล้วไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ข้อดีของดินตรงนี้คือจะไม่มีเชื้อราขึ้นนะคะ เชื้อราจะไม่มากิน ดินธรรมดาที่ขุดมาจากดินเรานี่แหละใส่เลย แต่ว่าเขาจะโตแกนๆหน่อยไม่มีปุ๋ย แต่ถ้าเป็นคอมฟอร์ตนะคะ ซื้อมามันจะเป็นเชื้อราหน้าหนาว แต่นี่ไม่ อันนี้ก็เป็นเชื้อราแต่ว่าเขาไม่ตายที่เง่า แต่ถ้าเป็น คอมฟอร์ตมีเชื้อรา รากเขาหรือเง่าเขาจะเน่าไปด้วยที่เชื้อรากินนะคะ เป็นราที่กิน ต้นไม้ ถ้าอยากให้ต้นไม้หน้าหนาว ไม่ตายนะคะ ให้ขุดดินธรรมดาเนี่ย มาหุ้มเง่าหรือหุ้มกอเขาไว้ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าดินตัวนี้จะช่วยไม่ให้ขึ้นราได้ เขาก็จะรอดหนาวนะคะ มีอยู่หลายกระถางด้วยนะ มีสำหรับทูนเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะคะ เราจะได้อัปเดต คลิปใหม่ๆมาให้ชมนะคะ ถ้ายังมีคนไลค์คน Subscribe เราเยอะๆนะคะ นั่นคือกำลังใจของเราที่จะทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ